ทักทายสบายดีท่านผู้ชมทุกคน พบกับเฮามื้อนี้ก็อยู่หน้าทุกคน มาดำหน้าคือเก้ามื้อนี้ก็ยังบ่แล้วทุกคนเลย มื้อนี้จ้างเพิ่ม จ้างหกคน ดำเองมันสาทุกคนเลย จ้างหกคนมื้อนี้นะมื้อละแสนห้า เทียบเท่ากับสองร้อยบาทเงินไทย ไป ไปดำหน้ากันเลย ดำเองมันเหมยทุกคนบ่แล้วจักเถอะ ไปเบิ่งกันปะ ว่าวิธีดำหน้าของเฮายัง อนุรักษ์ดั้งเดิมอยู่ทุกคนยังบ่ได้เฮ็ดหน้าว่าน บ่เฮ็ดหน้ายอด ใหญ่กาวเรียบร้อยผู้ ไปเบิ่ง สองสี่หกเจ็ดคน
เอาลายๆเนี่ย
มือเท่าไรก็ดำหน้านะ
เออ
แสนเท่าไร แสนแปดป่ะ <laughs> สองร้อยกว่าบาทป่ะจ้ะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย มือละแสนแปดตั้งแก่นพ่อดำ
แพงจะได้จ้างหน้านี่ได้
อยู่ไทยสี่ร้อยบาทบ่สู้อยู่พีได้อยู่พีเป็นแสนปลายผู้
เอาเออที่ได้มามือนึงแสนแปดก็ได้แต่แสนห้าอย่าเว้นใช่ไหม
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาดำหน้าซอยกันเด้อ
เอาลงเฟซมาเฮ้ยแม่เอามือยิ่ง พ่อแต่เฮ้ยว่าว่าสูงว่าดูได้พุ่น สั่งมันหายตื่น มันร่าค่ะมันนุ่งนั่งหนีของพ่อทีไร เห็นแล้ว มันหินของมันนะด่า
งามเนาะ มันหน้านั้นหายดี
ด่าอะไร
บ้าน รับไม่ได้
มันหินได้ไม่เคยเบาดัง
อ่ามันก็น่าสุ่มยี่สิเตะเขา
เออ เบาเบาที่เราแค่ได้ลูก เบาที่เรา อันเมื่อเด็กน้อยมีโอได้เมื่อเด็กน้อยโอกับเพื่อนนี่เสียงด่าเมื่อเด็กน้อยมีโอนี่ด่า เบาว่า โอ้กูจะได้หนานหมด
เนี่ยนั้นนะ
ด่าเขา
อืม เอาว่าบางมื้อก็บ่ได้มานึ่งข้าวเลยก็ดีนี้ ไปชิโร่ จักไปวิ่งจักไปชิโร่วันมาคนเดียวได้ชิโร่
ยางรัด
ไม่มีดีนะ ใกล้จะถึงก็ยังจ้างแข่งโคตรที่เราเลยโอ้ยถามคุณฟ้า แข่งโคตรที่เรา
อืม
อ้าวคำเลิกไปเยอะป้า
มาแต่ดำหน้าเลยทุกคนมามาไล่กี่ข้าวเทงน้ำกันมา
หน้ามันตามมากระถิ่นนะ
เออมองนี่ก็
อื
นี่หายปุ๊
ม ตั้งตา
มาขอนี่นะติดเรียบร้อยเลย
มาเยอะมากเลย
ไปฟังนะ เป็นกันเลยนะคะเทพ
เยอะมากเลย
ได้เพื่อกินนะแต่มะฮุ่ง
อืมมัน
มีแกงไก่
อืม
เข้ามาเข้ามา
ไปเรื่องนี้
เต้นแถวเข้ามา
เราที่ได้ครับ เราที่ไหน
กันกับโบโบ
นาลงอ่ะ
นะเดี๋ยวก็
อ้าม่นปึ้งสบัน
เอาไปทำให้อามกินข้าวมึงนะ
จกนี่ได้
อืมไปโซ่อ่ามพวก
เอาจกนี่ก็จกกินให้กิน
ตัวให้อาม
อ่ะ
แต่มันหมดดอก
เดี๋ยวตรงนี้พัดลมเนาะเอาเอาจังหน่อย
ข้าวบักเลยลาย อืม เดี๋ยวกินได้หอนเอา
เปิดเลยพัดลมอยู่ช่องนี้นะนี่
ยอสองบ้านเลย
โย
เปิดเลยเลย
เดียว
ไฟดับ กินไหมล่ะ
กินได้ไหม เผ็ดป่ะ
อืม
อืมเผ็ดเลยเบิ่งอาการ มีใกล้ๆฮะ
เดี๋ยวดีได้เลยนะ
ช่องแกงบ้างนี้เป็นไงลูกเด้อ ซึม
คือขา
เออใช่ เลยต่ำเด็ดเนาะอืม
ซ้ายกับขวาไปนะ
อืม
เออ
ซ้ายกับขวาอาเราหกดี เราอีกแล้วกันเดี๋ยวดอก เนี่ยถ้ากินข้าวก็เฮ็ดงานคือกัน
งานตอนเช้านี่แหละ
อืม
ข้าวข้าวหลัง
เดี๋ยวเราเห็นกล้ามเลยพี่
เออ
นี่
ไม่ต้องมัน
อืม
ถือเออได้เนาะ
ไปเว้าดู ที่ขานหา
มันออกมีหลายเนาะ
อีมอนเนี่ย
ดอกอะไรดอกจุ่มๆดำๆ
ท่านได้ออนไลน์ท่านได้ออนไลน์
กินง่ายๆอยู่
เอาหลายที่เพื่อนเลย อืม เพื่อนจะตักเลิกเยอะ อืม เยอะเยอะมีเราเอาเพื่อกิน ใช่ปะ
เรื่องมากที่นี่ใช่ยังเรื่องบ้านไม่เห็นเลยยังลมได้ชิดดึงแล้วครับบ้าน
ตายเยอะ
ไปจังเลย
เห็นอยู่ในกลางบ้านเห็นว่าหื่น
ไปกินอยู่ซิเลย
กักปกติไปนอน ไปแต่แรกวันเสาร์มันไปโลเฮ้ยไป แม้ว่าบ้านดำหน้าแล้วมาอื่น
ลายเลย
ไปไปเถอะ
น้ำคอมน้ำเพชร
มีดอกจู่เลย
อืม
โอ้คือเอา
แล้วซ่อนปั่นน้อยเกี่ยวทิศเพื่อจะเฮ็ดเฮ็ดเลิกได้เนาะ
จำเจอห้อง เจอห้อง
แต่ก้าวมันไปนะ คืนนึงคืนสองมันกับมาอันนี้นะ ไอ้มีมาเลย เห็นเห็นมันถ้าเมื่อเขาไปผู้เห็นบางล่ามก็เห็นไปผู้เห็นเดียวจะพ้นนะ
อืม
เอามันมีมาเฮ้ย
ไม่ได้ถามกันมาครับ
พ่อแม่ก็ไปหาเลย
ไม่หาพ่อแม่ก็ไม่หา
ไปสามผู้นั้นก็มีเห็นผู้นี้ก็มีเห็นเลยจ้ะ
เอาไว้จะมากับมาจะมากับย่าได้ยังไงบ้าง
อืม
ไปพักคนนี้เอาอันนี้
นะครับมันไปนะมันจะไปช่วงนี้นี้นะ
อืมเอาเกมให้เลย
ทำโคตรเสียน้ำพิษนั้นไปนะ
อืม
เอาไปเลยเลย
กินเกมเอากินเกม
กินเพราะมันนั้นน่ะหมูปะ
อืม
แม่น
ไม่ได้เป็นโฟเบิ้งอยู่ไหน มันชื่ออะไรนะไปพูดกับกู
แม่บังล่ามหาแม่เป็นคือแม่มันวะ
อืม ยันแต่
อืมตัวมาตัวนั้นตุ้ย เอาบอก
แม่ไม่กว้างไปเลยอยู่ปะ
ยันแต่จะคนจะคนจะดินไปซื้อนี่ เบิ้งไม่เอ๋ครับ มีเครื่องเงินกล้องจะไม่ไฟเห็นให้เบิ้ง
อืมแม่บอก
มีแต่ไฟดินไปซื้อเบิ้ง
แม่บอกเล็กน้อยปะ แม่บอกอืมเยอะปะ มาเด้อ มันไป มาเด้อวะ
อืมน่าเดิน
มันแต่
จากนั้นเดินจนแตะจะดีให้สมุนนะไป
มาที่
มาเลย
เออวะ
ไปตลาดตั้งงาน
น้ำไปน้ำมันแต่
ไปหน้ามาเกอ แล้วไปหินซิ่ว
ตอน เจ็บหยดเจ็บวัดนั่นแหละวัดพายุเพิ่นเพิ่นไม่บักล่าง เอากระค้าเลยกับเฮาแล้วบ่ดังไฟก็ ลุกดูกันตับญาติ มุ่งหญ้า เออแต่ใครดัน ผู้ไม่เคยกิน
โอ้ยเดี๋ยวแค่คนนี้ก็
อืม โตกับ
ก็กินข้าวแข็ง
พ่อพ่อละฮัด
ข้าวอ้อนข้าวอุ่นเหนียว
อืม เห็นไหม เอาเคยกินข้าวอ่อนไปกินแต่มุ่งข้าวแข็งครับ เอาเขา ไปกินนักขยัง
ฟังไม่ไหว
ไอ้อุ่นคนเขาเรียนหลานคุณพูดน่าจะเลยอ่อน
เมื่อแรงมาล่ามานางดิ้นเพลงเขานี่เด้อ
มันไม่มี
เป็นที่เลย อ่ะมานางดิ้นไปจังคอยเบิ่งจังเห็น
กินไหม จำจำไปเลย กินอีไม่ใช่แมลง ทำหน้าจะ
มีเด็กเตอร์ผู้สาวจับ
อืม
มีผู้สาว
เอาเอา เอาให้ไว้ได้ ในเท้าผัดแล้วลูกเคยกกผัดท่านจะแจ้งให้จานผัดดับเฮ็ดเบี้ยมุกขมุม
หายไปได้ไหม
อืม มาอยู่กับปั๊บกับลูกมันรถ ลูกมันมีผู้พิการแต่คน
เนาะ
อืมคือลูกห้าวขยันแล้วนะ
เขาบอก เอ็เวียแต่ห้าปีจำนี่ รู้มา
ลูกตาน้ำแม่เลย
อืม
แต่ทุกคนทุกคน
อืม ห้าปีจำนี่ห้าปีก็ นี่นี่ยังก็ ใครใช่ปะ อืม แต่ว่า
เท้าไม่สู้ของดวงตาเนาะดวงตา
จับไหมหลวงตา
คักโยงามขาว
งามเลย
หลวงตา
ไฟ
จับกล้องมาพอละ อืม เลืองเหอยืน นี่สีสันนะครับอันนี้มาขอดีนะ กินข้าวย่ามากินมาขอต่อมาพี่น้องมา อืม
เองงอเองอัดเอง
อืม
เพื่อนว่า
เข้าขาเข้าขา
น่ารอไหม
อ่ะโซ่จะคนเนาะ กืนบ่
โซ่โซ่เซอร์เต็มโบ้งรถ
อืม เกินแล้วหลุดลงหลุด
โซ่บ่มันนะ
เต็มโบ้เลย
สู้เป็นนะ
สี่ห้ามาเซอร์เต็มโบ้งโซ่
กลืนมาได้
เขาเห็นสุภาพได้ว่าน่า
กืนมาได้
อ่าแล้วคือนะ
เจอใจเอาแกมาเชื่อผมนะทำให้เลย
สู้คู่โคตรแล้วจะมีที่เท่าไหร่
อืม
เห็นไปเห็นมืดเด้
สูดได้ป่ะครับ
อืม
สดป่ะครับ
เห็นไหม
ฮะ เป็นไหม
เอาไปเย็นเส้น
อ่ะย่าง คือมือสองตัวใช่ไหม อืมกลืนเลยบ่ โอ้กลืนเลยบ่เห็นเลย
ไม่ผลเห็นเสียดายนะ
โอ้สามมะคนสี่มะ
เห็นแกแค่จะเห็นกับมืออื่นเช้าหมดแล้ว
อืมหายไปพริบตา
แซ่บแซ่บ
กลืนบ่ บ่กลืน ปัดเต็มถงอยู่พี่ เขากินน้ำอิ่มเลยทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันไหม